สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดพี่น้องครับ วันที่สิบนี้แล้วพี่น้องนะครับจะได้รู้แล้วว่าใครเป็นใครนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับอ่าบอสลูกแก้วนะครับเราก็โพสต์อ่าอยู่หน้าศาลแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เพจสบายดีทูเดย์นะครับเพิ่นก็เอามาลงแบบซี่ครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังเด้อนะครับ เราก็บอกว่านับถอยหลังโบราณว่าคนล้มอย่าข้าม แต่มันไม่ใช่คนต้องเอาให้หนักๆสันพี่น้องนะครับเพจสบายดีเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับอ่าแล้วก็พอไม่เคลื่อนไหวก็ไม่เคลื่อนไหวทั้งสามช่อง ไม่รักผู้ติดตามแล้วหรอ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่บอสลูกแก้วเนี่ยเพิ่นอ่ายื่นฟ้องนะครับพี่น้องนะครับ ช่อง TikTok ช่องหนึ่งนะครับอ่าแล้วล่าสุดนะครับ ช่องสามช่องนี้หยุดเคลื่อนไหวพร้อมกันครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันบังเอิญไปหรือเปล่านะครับทำไมถึงหยุดเคลื่อนไหวพร้อมกันนะครับ พี่น้องนะครับ เพราะว่าอย่างที่เพราะว่าวันที่สิบนี้ศาลนัดนะครับ คุยกับคู่กรณีนะครับ พี่น้องนะครับบอสลูกแก้วนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเพจสบายดีก็โพสต์แบบซี่นะครับอ่าแล้วก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์สงสัยเยอะแยะมากมายนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าอยากเห็นหน้า ท่านหนึ่งก็บอกว่าจะได้รู้แล้วว่าใครเป็นใครนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าใช่คนเดียวกันจริงไหมนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสงสัยเป็นคนเดียวกันแน่ๆอ่าหยุดโพสต์พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายซึ่งพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องเกิดยังขึ้นครับทุกท่านครับ เรื่องราวที่มาที่ไปเนี่ยหลายคนหลายท่านก็คงทราบแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็มีช่องต่อๆช่องหนึ่งนะครับ ไปโพสต์แขวนบอสลูกแก้วนะครับ บอสลูกแก้วเพิ่นก็เลยจัดการฟ้องแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าคนคนนี้เนี่ยอ่าจะมีกี่เพจแล้วก็มีกี่ช่องนะครับ ไปลุ้นกันเมื่อวันที่สิบนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับอ่าหนุ่มอ๋อก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ